สวัสดีครับผม Zlitvat Zililotvanitz นะครับ บทความนะครับเราควรลงทุนในการเรียนปริญญาโทเพื่อเพิ่มโอกาสในชีวิตหรือไม่นะครับ ที่ผ่านมานะครับเราได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับปัญหาการว่างงานของคนไทยนะครับเพราะว่าการจ้างงานในประเทศลดลงแล้วก็ส่งผลให้ตลาดแรงงานนะครับไม่พอรองรับกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาใหม่ เพราะว่านายจ้างนะครับมีปริมาณงานที่ลดลง บ้างก็ปิดกิจการนะครับบ้างก็ลดขนาดองค์กรแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการจ้างงานจากเต็มเวลา เป็นงานแบบพาร์ทไทม์แทนนะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกประกอบกับรูปแบบของการทำงานของคนรุ่นใหม่นะครับได้ปรับเปลี่ยนไปนะครับเป็นการทำงานที่อิสระ สามารถกำหนดเวลาการทำงานได้อย่างเป็นเวลามากขึ้นนะครับจึงเกิดเป็นคำถามว่าความรู้ระดับปริญญาตรีเนี่ยนั้นเพียงพอหรือไม่นะครับ บางคนอาจคิดว่าเหมือนเป็นการลงทุนทั้งเวลาแล้วก็ต้นทุนกว่าจะจบปริญญาตรีนะครับกว่าจะได้รายได้กลับมากว่าจะมีงานรองรับคำถามก็คือว่า เวลาในช่วงที่เศรษฐกิจซบเซาไปอีก 2-3 ปีเนี่ยอย่างต่ำนะครับ ไปศึกษาระดับปริญญาโทจะดีไหมเพราะว่าจบมาน่าจะอยู่ในช่วงเศรษฐกิจที่น่าจะเริ่มฟื้นตัวบ้างนะครับเรื่องนี้จึงอยากให้ทุกคนนะครับลองศึกษาดูก่อนนะครับเพราะว่าปริญญาโทเนี่ยคือการลงทุนนะครับเพราะว่าค่าเทอมนั้นค่อนข้างสูงกว่าระดับปริญญาตรีแม้ว่าระยะเวลาการเรียนเนี่ยจะสั้นกว่าก็ตามโดยเฉลี่ยค่าเทอมนะครับจะอยู่ในระดับตลอดหลักสูตร 2-5 แสนบาทเรียกได้ว่าสูงมากๆนะครับดังนั้นคนที่เพิ่งจบปริญญาตรีและยังไม่มีรายได้อาจจะรู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะหากต้องกู้มาเรียนเพิ่มนั่นย่อมแปลว่าจะต้องแบกภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงานเช่นกันนะครับสำหรับคำถามที่ว่าการเรียนปริญญาโทเหมาะกับใครที่น่าลงทุนบ้างนะครับคำถามนี้น่าสนใจด้วยความที่ต้นทุนมันสูงอยู่แล้วนะครับหากบ้านใครมีฐานะและพร้อมที่จะสนับสนุนอันนี้ก็คงไม่ใช่ปัญหานะครับจบมาก็เรียนต่อปริญญาโทได้เลยแต่ในมุมมองของคนที่เรียนโทส่วนใหญ่นะครับ ก็จะทำงานไปสักระยะหนึ่งเพราะว่าต้องการเก็บเงินนะครับพอประมาณพอที่จะส่งเสียตัวเองได้นะครับโดยที่ไม่เดือดร้อนใคร ก็อาจจะออมแยกไว้ต่างหากเดือนละ 5-10% นะครับหรือไปลดเงินในส่วนของการสันทนาการเพื่อการลงทุนในการศึกษาของตัวเองนะครับ แต่ก็มีอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้ามองในการเรียนปริญญาโทคือการลงทุนเนี่ยเราจะเรียนไปทำไมนะครับแน่นอนว่ามองในรูปแบบของการลงทุนที่มีกำไรขาดทุนอยู่ในสมการความคุ้มค่าย่อมสำคัญนะครับหากคุณมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ควรลงทุนนะครับหากบางหน่วยงานบังคับว่าจะต้องเติบโตในสายบริหารจะต้องจบปริญญาโทก็ควรลงทุนนะครับหากต้องการย้ายสายที่มีการเรียกร้องทักษะเพิ่มขึ้นมากกว่าปริญญาตรีมากกว่าสาขาที่คุณจบมาก็ควรลงทุนนะครับแต่หากไม่ได้อยู่ในข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ย การลงทุนเรียนต่อระดับปริญญาโทก็อาจจะตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่าของคุณได้ไม่เต็มที่นะครับดังนั้นเราควรคิดให้ดีก่อนที่จะเสียเงินก้อนไป 2-5 แสนบาทนะครับที่จะลงทุนเพื่อเรียนต่อในระดับปริญญาโท ว่าคุ้มค่ากับเราจริง ๆ หรือไม่ หรือแค่เรียนตามกระแสนะครับ แล้วเมื่อจบมาในบางสาขาที่ปริญญาโทล้นตลาด ก็ไม่มีงานรองรับเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้องคิดให้รอบคอบนิดนึงนะครับ ใครมีคอมเมนต์ยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ